ในช่วงนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมานะคะพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องนะคะต่อมาเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เราติดตามกันจากกรณีที่ว่านะคะวัตถุวัตถุกัมมันตรังสีนะคะหรือว่าซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยที่มันหายไปการเฝ้าระวังการติดตามเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันจากทางดร.กิตติ์กวิน อารามรุณนะคะนักฟิสิกส์รังสีชำนาญการพิเศษหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีกองตรวจสอบทางนิวเคลียร์และรังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันนะคะเราจะขออนุญาตนะคะในการสอบถามเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มีอันตรายเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะในภาคประชาชนหลายคนต้องมาทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะสำหรับ วัสดุนะคะหรือว่าตัวเจ้ากัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดอันนี้ค่ะเราต้องจัดการหรือว่ามันเป็นลักษณะยังไงเอาเป็นว่าเป็นลักษณะก่อนดีกว่าค่ะดร.คืออยากทราบว่าลักษณะของมันความรุนแรงนะคะอันตรายที่จะเกิดจากมันได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจากกรณีที่สำนักงานประมูลเพื่อสันตินะครับเราได้รับแจ้ง กรณี วัสดุกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดสูญหายนะครับจากบริษัทแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่
ค่ะ
อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ ตัววัสดุกัมมันตรังสี ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยนะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของวัสดุกัมมันตรังสีที่ ปิดผนึกแน่นนะครับมิดชิดนะครับลักษณะเนี่ยเป็นทรง กระบอกนะครับ
ค่ะ
ห่อหุ้มด้วยท่อเหล็กทรงกลมนะครับ
อืม
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยห้านิ้ว
ค่ะ
ความยาวแปดนิ้ว
ค่ะ
ส่วนน้ำหนักเนี่ยคือยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัววัสดุกัมมันตรังสีจริงๆเนี่ยนะครับจะอยู่ภายใน นะครับ
อื
ลักษณะของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของผงเกลือ
ม
นะครับแต่ลักษณะของผงเกลือตรงนี้เนี่ยนะครับจะถูก ห่อหุ้ม ด้วย โลหะนะครับที่มีความแข็งแรงทนทานในชั้นแรกนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะครับจะถูกห่อหุ้มด้วยตะกั่วในชั้นที่สอง นะครับแล้วก็จะถูกห่อหุ้มด้วย
ค่ะ
เหล็ก นะครับเป็นชั้นนอกนะครับเพราะนี้จะมีการ
ค่ะ
บรรจุนะครับ ด้วยความแข็งแรงทนทานนะครับทีนี้
ค่ะ
ถามว่าตัววัสดุตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้อะไรนะครับ
ค่ะ
วัสดุกัมมันตรังสีชนิดนี้นะครับใช้ในหลายวัตถุประสงค์นะครับทั้งทางการแพทย์ ทางอุตสาหกรรมทางการศึกษาวิจัยนะครับแต่กรณีที่สูญหายเนี่ยนะครับนำไปใช้ในการ
อืม
วัดระดับ ของขี้เถ้าในไซโลนะครับของโรงไฟฟ้า
อ
นะครับ คืวามหมายก็คือว่าตัว
ม
รังสีเนี่ยครับจะมีประโยชน์ในการที่จะวัด ระดับของเหลว นะครับหรือระดับขี้เถ้านะครับในถังขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากวัสดุกัมมันตรังสีนะครับที่มีการใช้อย่างแพร่หลายไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นะครับ ในกรณีของการสูญหายเนี่ย
อื
นะครับ
ม
หากตัววัสดุกัมมันตรังสีนะครับอยู่ในสภาพเดิม หมายความว่าในสภาพที่ผมได้เรียนให้แจ้ง เรียนให้ทาง คุณผู้ฟังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทราบว่ามันอยู่สภาพที่ ปิดผนึกแน่นมิดชิดแข็งแรงทนทาน
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
ตัวรังสีเนี่ยนะครับหรือความเป็นอันตรายเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อทั้งประชาชนและสิ่งแวดล้อม นะครับ
ค่ะ
แต่อย่างครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัววัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยนะครับ หาก ถูก นำออกไปนะครับ กรณีที่สูญหายเนี่ยนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือการที่ตัววัสดุกัมมันตรังสีที่ผมได้เรียนให้ ทราบไปเนี่ยนะครับว่ามันมี
ค่ะ
ตะกั่วใช่ไหมครับมีโลหะนะครับ มันก็อาจจะเป็นสินค้าชั้นดีของการที่จะเอาไปขายยังร้านขายของเก่า
อ
นะครับซึ่งร้านืขายของเก่าเนี่ยนะครับก็อาจจะไปชำแหละ
ม
นะครับจนทำให้ไอ้วัตถุที่มันถูกห่อหุ้ม นะครับจากการใช้ประโยชน์ในสภาวะปกติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันถูกทำลายแล้วก็ทำให้ตัว วัสดุกัมมันตรังสีที่อยู่ชั้นในสุดเนี่ยนะครับมันปล่อยรังสีออกมาโดยไม่มีสิ่งใดกำบังนะครับ
อืม
นั่นก็หมายความว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่ใกล้ นะครับหรือคนที่ไปสัมผัส
ค่ะ
นะครับตัววัสดุกัมมันตรังสีที่อยู่ชั้นในสุดหากตัววัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยถูกทำลายหรือว่าถูกถอดประกอบนะครับจากสภาพเดิมที่มันมีอยู่
อืม
นะครับ ทีนี้ ถามว่า แล้วระดับรังสีหาก
ค่ะ
ตัวเครื่องกำบังเนี่ยนะครับมันถูกทำลายเนี่ย รัศมีที่ระดับรังสีมันแผ่ออกมาเนี่ยมันไกลขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ วัสดุกัมมันตรังสีคือวัตถุ นะครับผมเปรียบเหมือนง่ายๆเลยคือถ่านหนึ่งก้อน นะครับรังสีที่แผ่ออกมาเนี่ยนะครับก็คือเปรียบเสมือนความร้อนที่แผ่ออกมาจากตัวถ่านร้อนๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตัววัสดุกัมมันตรังสีที่สูญหายเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็ต้องดูว่า มันเปรียบเสมือนกับถ่านเนี่ยนะครับมันมีความร้อนขนาดไหนนะครับ
อืม
ผมเปรียบ ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับผมกำลังจะบอกว่าวัสดุกัมมันตรังสีที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับความรุนแรงของมันเนี่ยนะครับรัศมีที่มันแผ่รังสีหรือแผ่ความร้อนจากถ่านที่เป็นก้อนๆที่อยู่ชั้นในสุดเนี่ยหากเครื่องกำบังเนี่ยมันได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับจะ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณไม่เกินสองเมตรระดับรังสีเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในสภาวะ ปกติ
ค่ะ
นะครับ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
หาก คนที่ อยู่ใน หรือคนที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ต้นกำเนิดรังสีนะครับหรือเจอวัตถุที่คิดว่าน่าจะเป็นวัสดุกัมมันตรังสีซึ่งผมคิดว่าตามข่าวที่ได้เผยแพร่ออกไปเนี่ยก็น่าจะเห็นลักษณะรูปร่างนะครับ
ค่ะ
หากอยู่ใกล้เห็นนะครับห่างออกมาสักประมาณเมตรหรือสองเมตรนะครับไม่ไปสัมผัสมันเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้รับอันตรายนะครับและเมื่อเห็นวัสดุ กัมมันตรังสีเนี่ยนะครับที่ หรือเจอวัตถุใดๆก็ตามนะครับที่มีสัญลักษณ์ มันจะเป็นสัญลักษณ์ใบพัดสามแฉกนะครับใบพัดสามแฉกเหมือนลักษณะใบพัดพัดลมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ บ่งบอกว่า วัตถุนะครับชิ้นนั้นเนี่ยเป็นวัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยนะครับขอให้ถอยห่างออกมานะครับถอยห่างมาห้ามสัมผัส นะครับอย่าไปอยู่ใกล้นะครับแล้วก็โทรแจ้งเบอร์หนึ่งสองเก้าหกนะครับเป็นเบอร์แจ้งเหตุฉุกเฉินของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ
อืม ค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็จะ
ค่ะ
รีบส่งเจ้าหน้าที่เราก็จะให้คำแนะนำนะครับในการปฏิบัติตนนะครับ ขั้นตอนนะครับในการที่จะล้อมบริเวณนะครับไม่ไปอยู่ใกล้นะครับเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คครับเบื้องต้นผมขออนุญาตชี้แจงเท่านี้ครับหากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเชิญได้เลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ในเบื้องต้นอย่างที่บอกอ่ะก็มีการอธิบายกันเนี่ยในระดับหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้สอบถามว่า จากที่หายไปมันหายไปเยอะไหมคะ
คือตัววัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยอย่างที่ผมเอ่อเรียนให้ทราบนะครับ
ค่ะ
ที่หายไปเนี่ยเป็นมันเป็นลักษณะทรงกระบอกเนี่ยมันหายไปก้อนเดียว
อ๋อ
นะครับมันหายไปแค่ก้อนเดียวนะครับแล้วก็ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมสักนิดนึงครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของการสูญหายเนี่ยนะครับหลังจากที่สูญหายเนี่ย เราได้ทำการปูพรมนะครับตรวจวัดระดับรังสีนะครับโดยรอบสถานที่เกิดเหตุ นะครับโดยใช้เครื่องมือวัดรังสี นะครับทั้งมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานและเครื่องมือวัดรังสีแบบประสิทธิภาพสูงนะครับเราใช้เครื่องมือวัดรังสีในการปูพรมสแกน
ค่ะ
นะครับ รังสีนะครับที่อาจจะมีระดับผิดปกติซึ่งจะ ทำให้เราทราบว่าโอเคบริเวณพื้นที่นั้นอาจจะมีวัสดุกัมมันตรังสีที่สูญหายอยู่รอบอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับซึ่งเป็นอำเภอที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้อยู่นะครับแล้วเราก็มีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
มหาดไทยนะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรม นะครับหรือว่า เครือข่าย ที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับเพื่อที่จะสังเกตนะครับเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ดูลักษณะของตัววัตถุชิ้นนี้นะครับณปัจจุบันนี้ระดับรังสีที่เราตรวจวัดนะครับรอบอำเภอศรีมหาโพธิ์เนี่ยนะครับระดับรังสียังอยู่ในสภาวะปกตินะครับนั่นก็หมายความว่าการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีของวัตถุที่หายอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับน่าจะยังไม่มีการชำแหละ
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับแต่
ม
ประเด็นคือปกติแล้วเนี่ยตัววัสดุกัมมันตรังสีประเภทนี้ครับมันจะอยู่ติด
ค่ะ
ประจำจุดจะไม่มีการเคลื่อนย้ายไปไหนครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยนะครับมันเกิด
อืม
มันเกิดอุบัติเหตุในลักษณะที่ มันตกลงมานะครับจาก
ค่ะ
บริเวณที่ใช้งานนะครับ แล้วก็เผอิญมีคนหรือเราก็คือปกติวัสดุกัมมันกัมมันตรังสีพวกนี้เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากครับประมาณอย่างตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะหายไปไหนไม่ได้ครับถ้าไม่มีใครหยิบมันออกไป
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าลักษณะของวัสดุกัมมันตรังสีที่เกิดเหตุอยู่เนี่ย
ค่ะ
ยังอยู่ในสภาพ เดิมนะครับยังอยู่ในสภาพที่อาจจะยังไม่ได้มีการชำแหละเพราะถ้ามีการชำแหละเนี่ยนะครับเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยที่สแกนรอบๆบริเวณพื้นที่นะครับหรือบริเวณโดยรอบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะ จะแจ้งเตือนนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยทราบว่าวัสดุกัมมันกัมมันตรังสีตรงนั้นเนี่ยอาจจะรั่วไหลออกมาจาก กรณีที่อาจจะมีคนไปชำแหละหรือไปทำลายมันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับจาก หลักการทางวิชาการแล้วก็ แนวทางที่เราทำการตรวจวัดเนี่ยนะครับระดับรังสียังอยู่ในสภาวะปกตินะครับเราก็เชื่อว่ายังไม่ได้มีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ผมก็ยังเน้นย้ำนะครับยังเน้นย้ำอยู่ว่าหากประชาชนท่านใดนะครับเจอวัตถุ
ค่ะ
นะครับที่มีลักษณะเป็นของแข็งนะครับมีสัญลักษณ์ใบพัด สามแฉกนะครับเป็นลักษณะเหมือนพัดลมนะครับติดอยู่ประจำ หรือติดอยู่ที่วัตถุนั้นๆนะครับลักษณะของวัตถุอาจจะมี สี สีที่ฉูดฉาดเช่นสีแดงสีเหลืองนะครับมีใบพัดสามแฉกเนี่ยนะครับแล้วไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ที่ ปกตินะครับเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับหรือโดยเฉพาะร้านขายของเก่านะครับขอให้แจ้งหนึ่งสองเก้าหกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเรายินดีที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้การสนับสนุนนะครับให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ ทีนี้นะคะ จากที่บอกว่าอาจจะมีการชำแหละ ที่บอกว่าปิดผนึกด้วย ฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงวิธีการปิดผนึก คือถ้าเป็นคนทั่วไปจะสามารถชำแหละมันออกมาได้ไหมคะ
เอ่อคือคือผมเอ่อขออธิบายอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นคน
ค่ะ
เอ่อทั่วๆไปเลยนะครับผมด้วยด้วยลักษณะของตัววัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยนะครับมันจะถูกห่อหุ้ม นะครับจะถูกปิดอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่เราจะไปชำแหละมันออกมาเนี่ยเป็นไปได้ ยากมากนะครับต้องใช้เครื่องมือพิเศษ
อ
นะครับเช่นื
ม
การใช้เครื่องมือตัดโลหะนะครับหรือใช้เครื่องมือพิเศษนะครับที่สามารถตัดโลหะได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จึงสามารถที่จะตัดเอาวัสดุกัมมันตรังสีพวกนี้เนี่ยนะครับ ที่เป็นลักษณะของพวกตะกั่วหรือโลหะเนี่ยนะครับ
อืม
เราทำให้ตัววัสดุกัมมันตรังสีที่อยู่ภายในเนี่ยหลุดออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความยากนะครับด้วยการดีไซน์การออกแบบเนี่ยนะครับมันมีความยากที่จะแกะออกมาอยู่แล้วนะครับแต่
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยเครื่องมือพิเศษเนี่ยก็สามารถที่จะ อาจจะทำให้ตัวเครื่องกำบังเนี่ยนะครับที่มันมีความแข็งแรงเนี่ยหลุดออกมาได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกว่าก็ยังดูเป็นไปได้ยากอยู่ด้วยถูกไหมคะ
คือเราพิจารณาทั้งในเรื่องของตัววัสดุ วัสดุกัมมันตรังสีนะครับเราดูทั้งในลักษณะของตัวโครงสร้าง
ค่ะ
นะครับเราควบคู่ไปกับการเซอร์เวย์สำรวจปูพรมตรวจสอบ นะครับพื้นที่เกิดเหตุเองก็ดีนะครับรวมไปถึงทุกตำบลนะครับในอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะปูพรมตรวจในพื้นที่เสี่ยงอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าณปัจจุบันนี้นะครับน่าจะตัววัสดุกัมมันตรังสียังอยู่ในสภาพเดิมนอกจากนี้นะครับทางสำนักงานปรมาณูสันติเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการประสานงานนะครับเครือข่ายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโรงพยาบาลที่
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ในพื้นที่นะครับและโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดนะครับรวมถึงเครือข่ายของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ดีนะครับ หากมีผู้ที่ได้รับผลกระทบ นะครับหรือ
ค่ะ
มีสัญลักษณ์หรือมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาจจะเกิดจากการได้รับปริมาณรังสีนะครับทีนี้ทราบได้อย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ
ในกรณีที่มีคนไปสัมผัสเนี่ยนะครับลักษณะเนี่ยมันจะเป็นผื่นแดง
ค่ะ
นะครับเป็นผื่นแดงๆนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการ เกิดอาการไหม้นะครับบริเวณผิวหนังที่ไปสัมผัสวัสดุกัมมันตรังสีนะครับแต่การแต่การเกิด ความรุนแรงในลักษณะนี้เนี่ยนะครับผมขอเน้นย้ำนะครับเพื่อให้เกิดความไม่ตื่นตระหนกเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ตัว วัสดุกัมมันตรังสีนะครับที่ถูกห่อหุ้มเนี่ยนะครับมันต้องถูกทำลายจนตัว
ค่ะ
วัสดุกัมมันกัมมันตรังสีหรือวัตถุอันตรายที่อยู่ในสุดเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วมีคนไปจับวัตถุข้างในนะครับแต่ถ้าเป็นวัตถุในสภาพคงสภาพเดิมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระดับรังสีเนี่ยนะครับมันไม่รุนแรงจนทำให้เกิดอาการผื่นแดงหรือเกิดอาการ มือไหม้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ดีหรือโรงพยาบาลในพื้นที่ก็ดีเนี่ยยังไม่มีข้อมูลของประชาชนนะครับหรือผู้ป่วยนะครับที่มีอาการ
อื ม ค่ะ
หรือสัญญาณจากการได้รับ ผลกระทบจากรังสีที่อาจจะไปสัมผัสนะครับหรือรังสีที่มีปริมาณสูงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีก ข้อบ่งชี้หนึ่งนะครับที่ทำให้เราประเมินสถานการณ์ณปัจจุบันได้ว่าตัววัสดุกัมมันตรังสีน่าจะอยู่คงสภาพเดิมครับ
อื อันนี้ก็คือข้อมูลของเราล่าสุดนะคะเอ่อแผนต่อไปอย่างเช่นที่ได้เล่าไปก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการปูพรมในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะเพื่อติดตามแล้วก็ตามหาจากปกติแล้วนะคะคาดการณ์ว่าถ้ามันถูกนำไปเนี่ยมันมีเส้นทางยังไงหรือว่าจากที่เราคาดการณ์พอจะวางแนวทางไว้ยังไงบ้างนะคะในในการติดตามเพิ่มเติม
ครับ ครับ ในส่วนของวัสดุกัมมันตรังสีนะครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ตัววัสดุกัมมันตรังสีที่ใช้ประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมได้ เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับตัววัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยนะครับจะถูกห่อหุ้มด้วยตะกั่ว
ค่ะ
นะครับด้วยตัวโลหะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้เนี่ย นะครับ จะ ถูกนำไปขายยังร้านขายของเก่านะครับเพราะฉะนั้นื
อ ม
พอขายไปยังร้านขายของเก่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเศษเหล็กนะครับหรือเราพูดง่ายๆว่าเป็นเศษเหล็กมือสองนะครับซึ่งเศษเหล็กมือสองพวกนี้เนี่ยนะครับจะเป็นวัตถุดิบ ในการที่จะเอาไปหลอมเป็นโลหะ นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในทางอุตสาหกรรมโลหะต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ในแผนการตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้มีการประสานงานไปยังโรงงานหลอมโลหะ นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโรงงานหลอมโลหะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะ รับซื้อ วัจะรับซื้อเศษโลหะ นะครับมือสองพวกพวกนี้เนี่ยนะครับทั้งในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นเส้นทาง นะครับหากมีการนำไปขายนะครับผมผมกำลังจะบอกว่าหากมีการนำเอา เศษโลหะเนี่ยนะครับนำไปขาย นะครับซึ่งเศษโลหะตรงนี้อาจมีการปะปนของตัววัสดุกัมมันตรังสี
อ
นะครับก็อาจืจะไปเข้าสู่กระบวนการหลอมโลหะในอุตสาหกรรม
ม
ผลิตโลหะได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับมาตรการของโรงงานหลอมโลหะในปัจจุบัน
ค่ะ
ของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องตรวจวัดรังสีขนาดใหญ่ครับคุณกิตลี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตัว เครื่องวัดรังสีประเภทนี้เนี่ยนะครับ มันจะสแกนรถบรรทุกนะครับโดยปกติเนี่ยเวลา เศษโลหะเนี่ยนะครับที่นำไปขายยังร้านขายยังโรงงานหลอมโลหะพวกพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาก็จะมีเครื่องวัดรังสีขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นรถบรรทุกที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ ต้องวิ่งผ่านเครื่องวัดรังสีตรงนี้
อ
นะครับเพราะฉะนั้นื หากมีการอะลามหรือดังขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่า
ม
รถคันนี้เนี่ยอาจจะมีการปะปนของวัสดุกัมมันตรังสี
ค่ะ
นะครับซึ่งมันมันมีความเป็นไปได้ครับที่จะมีวัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยปะปนไปกับ โลหะ นะครับที่เป็นโลหะมือสองที่นำไปขายให้กับ โรงงานผลิตโลหะตรงนี้นะครับผมทราบได้อย่างไรนะครับณปัจจุบันเนี่ยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยนะครับเราก็
ค่ะ อืม
ร่วมมือกับทางกรมศุลกากรก็ดีนะครับหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่จะ
ค่ะ
สแกน นะครับโลหะเศษโลหะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
อ
นะครับก็จะมีจากหลายประเทศครับที่นำโลหะเข้ามานะครับเนื่องจาก
ืม
อุตสาหกรรมผลิตโลหะพวกนี้เนี่ยนะครับ พวกเศษโลหะในบ้านเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วัตถุดิบพวกนี้มันไม่เพียงพอนะครับก็ต้องมีการนำเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการตรวจเช็คนะครับไม่ให้มีวัสดุกัมมันตรังสีปะปนเข้ามาถ้าปะปนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะผลักดันออกนอกประเทศไทยเราไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเส้นทางที่อาจจะทำให้ตัววัสดุกัมมันตรังสีสูญหายเนี่ยนะครับเข้าไปสู่ระบบตรงนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราพยายามที่จะสื่อสารนะครับแจ้งเครือข่าย นะครับโรงงานอุตสาหกรรมผลิตโลหะนะครับโดยเฉพาะ ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ให้แจ้งเราทันทีนะครับหากมีการอะลามหรือมีการ แจ้งเตือนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ทางเจ้าของวัสดุกัมมันตรังสีนะครับที่สูญหายตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการประกาศนะครับหากผู้ใดเนี่ยมี มีมีเบาะแสจนสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะไปเจอหรือพบเจอวัสดุกัมมันตรังสีนะครับแล้วก็เอามาจัดการ จัดการกากกัมมันตรังสีได้อย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับก็จะมี
ค่ะ
รางวัลสำหรับเบาะแสต่างๆให้นะครับนอกจากนี้นะครับผมอยากจะ
อืม
ชี้แจงให้ประชาชนทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าหากใคร พบเจอนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะ
ค่ะ
มีความผิดไหมนะครับเพราะว่าการที่เราเจอวัตถุพวกนี้เนี่ยนะครับและเราไม่รู้เนี่ยนะครับขอให้รีบแจ้งทางการนะครับท่านจะไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับจะเป็นการช่วยให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ครับ
อืม ค่ะ อืม อ่า นี่ก็ถือว่าละเอียดเลยนะคะ แล้วก็แจ้งได้เลย หมายเลขสายด่วนนี่คือ หนึ่งสองเก้าหก ใช่ไหมคะ
ได้ครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับหรือว่าถ้าเกิดว่า ประชาชนหรือบุคคลในพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะ แจ้งไปยัง หน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ได้นะครับเราก็จะมีแผนนะครับทั้งแผนในระดับท้องถิ่นแผนในระดับจังหวัดนะครับ
ค่ะ อืม
รวมถึงแผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในระดับ ประเทศนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเราก็จะมีแผนฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีที่จะสนับสนุนการปฏิบัติงานร่วมกันในส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะ เอาไว้ให้ในช่วงนี้ เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังต้องติดตาม แล้วก็ถ้ามีข้อมูล แล้วก็มีเบาะแสอันนี้ก็สำคัญมากๆ คือโดยปกติแล้วนะคะ ในพื้นที่โดยรอบเนี่ยค่ะ ของ เอ่อ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็ดีนะคะ เรามีการเขาเรียกว่า ตั้งนะคะแล้วก็มีการคำนวณในเรื่องของพื้นที่ให้อยู่ห่างจากจุดเนี่ยนะของบ้านของประชาชนเนี่ยนะคะยังไงเพิ่มเติมบ้างอันนี้หลายๆคนก็อย่างที่บอกเอ๊ะเรามีโรงงานอันนี้เรามีสำนักงานอันนี้ด้วยหลายๆคนยังไม่ทราบจริงๆนะคะอันนี้อาจจะให้อธิบายปิดท้ายให้เราสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนยังไงเพิ่มเติมบ้างค่ะ
ครับสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับเป็นหน่วยงานระดับกรมสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ค่ะ
นะครับมีที่ตั้งอยู่ที่ บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับฝั่งถนนวิภาวดีนะครับ
ค่ะ
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยนะครับเรามีหน้าที่นะครับที่สำคัญนะครับในการกำกับ ดูแลความปลอดภัยการใช้ประโยชน์จากวัสดุกัมมันตรังสีนะครับจากวัสดุนิวเคลียร์ นะครับถามว่าบ้านเราไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการใช้ประโยชน์จากต้นกำเนิดรังสีนะครับในหลายๆด้านเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของด้านการแพทย์นะครับ
อืม ค่ะ อืม
นะฮะการรักษามะเร็งนะครับผู้ป่วยที่ไปเอ็กซเรย์ต่างๆนะครับหรือการนำเอาวัสดุกัมมันตรังสีมาใช้ในทางอุตสาหกรรมนะครับอย่างกรณี
ค่ะ
กรณีเกิดการสูญหายนี่คือว่าระดับของเหลวนะครับภายในถังขนาดใหญ่ นะครับเทคนิคทางรังสีเนี่ยช่วยในการดำเนินกิจการตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะ นำเข้ามาใช้นะครับบ้านเราผลิตเองไม่ได้ครับนำเข้ามาใช้นะครับครอบครองนะครับรวมไปถึงเลิกใช้นะครับแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยจะต้องผ่านการอนุญาตจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะเน้นย้ำว่าในการใช้งานนะครับในการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์โดยปกติเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยนะครับนอกจากเราจะออกใบอนุญาตเนี่ยเราจะมีหน่วยงานที่จะไปตรวจสอบนะครับตรวจเช็ค นะครับให้เกิดความปลอดภัยความมั่นคงปลอดภัยนะครับแต่การใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประสงค์อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะมีหน่วยงานนะครับศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางชีวรังสีที่จะคอยสนับสนุนการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ร่วมกับสถานประกอบการที่ ครอบครองและใช้วัสดุกัมมันตรังสีพวกนี้เพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์พวกนี้เนี่ยนะครับเราจะถูกกำกับอย่างเข้มงวดอย่างเป็นระบบนะครับโดยมีพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเป็นกฎหมายที่ใช้ในการควบคุมให้เกิดความปลอดภัยความมั่นคงปลอดภัยนะครับจากการใช้ประโยชน์ให้
อืม ค่ะ
เกิดความปลอดภัยนะครับต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ โอ้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกค่ะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบคือโดยส่วนตัวเนี่ยเห็นนะคะที่ตั้งอยู่แล้วเพราะว่าอยู่แถวๆเอ่อวิภาวดีรังสิตแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ก็อยากจะขยายความเนี่ยแหละค่ะให้หลายๆคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้ประโยชน์นะคะจากสารกัมมันตรังสีต่างๆเนี่ยได้แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมนั่นเองนะคะและโดยส่วนมากจะใช้ในเชิงของทางการแพทย์นะคะแล้วก็ในงานอุตสาหกรรมบางอย่างนะคะโดยส่วนมากก็เพื่อเนี่ยแหละค่ะให้มันเกิดประโยชน์มากวันนี้ได้ประโยชน์มากๆจริงๆแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องติดตามกันต่อนะคะว่าแผนในการตามเนี่ยจะไปเจอไหมนะคะแล้วก็เป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ต้องต้องขอขอบคุณดอกเตอร์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราสวัสดีค่ะ
ครับ ด้วยความยินดีครับ ครับครับสวัสดีครับ